คุณผู้ชมคะแม้ว่า รัฐบาลจะมีมาตรการผ่อนปรนออกมานะคะ จังหวัดสมุทรสงครามของเรา โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านก็ยังเข้มงวดในเรื่องของมาตรการต่างๆ เราไปดูว่าถึงแม้จะมีการผ่อนปรนแล้ว จังหวัดยังมีมาตรการอย่างไรกับประชาชนในพื้นที่รวมถึงสถานประกอบการด้วยค่ะ
ครับวันนี้เนี่ย ประชุมทางผู้บริหารหน่วยงาน กับหัวหน้าส่วนราชการก็เรียนว่า จังหวัดสมุทรสงครามของเราเนี่ย ต้องการที่จะให้การดำเนินการตามมาตรการต่างๆที่เกี่ยวกับการป้องกันโรคนะครับแล้วก็การปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในช่วงเวลาที่มีการผ่อนปรนนะครับให้มีการปฏิบัติที่มีความเข้มแข็งนะครับ จังหวัดเราเนี่ยตั้ง สี่สิบ ผู้บริหารหัวหน้าหน่วยงานนะครับแล้วก็รับผิดชอบเป็นรายตำบลนะครับแล้วก็จะได้สามารถลงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงนะครับ สิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ของการดำเนินการในลักษณะนี้ก็คือว่า ทางหัวหน้าส่วนราชการที่ตั้งเป็นผู้ตรวจติดตามการดำเนินการตามมาตรการเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะให้การสร้างความเข้าใจนะครับในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเข้มงวดนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ติดตามว่าถ้าหากมีการฝ่าฝืนนะครับก็จะบังคับใช้กฎหมายนะครับเช่นถ้าได้รับรายงานว่าสถานที่ใดนะครับมีความเสี่ยงแล้วก็ไม่ปฏิบัติละเลยก็จะต้องมีคำสั่งปิดอย่างนี้ครับแล้วก็สิ่งที่ได้มอบหมายหัวหน้าส่วนราชการออกไปเนี่ยนะครับ เน้นย้ำในเรื่องของสถานที่ที่มีความเสี่ยงแล้วก็เพิ่งได้รับการผ่อนปรนไปนะครับก็คือตลาดนะครับตลาดทุกประเภท ร้านจำหน่ายอาหารนะครับแล้วก็กิจการค้าปลีกส่งนะครับ สถานที่ที่เป็นสถานที่ออกกำลังกายกีฬาสันทนาการนะครับร้านตัดผมร้านเสริมสวยนะครับแล้วก็สถานที่อื่นที่อาจจะมีความเสี่ยงนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายของสถานที่ที่เราให้ออกไปแล้วก็มาตรการที่ออกไปเนี่ยเป็นมาตรการป้องกันโรคกับคำแนะนำเนี่ยก็มีรายละเอียดของการปฏิบัติมากแต่สิ่งที่จะเน้นหนัก ก็คือเรื่องของความสะอาดสถานที่นะครับจะต้องมีการทำความสะอาดนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของการสวมหน้ากากหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทั้งผู้ขายและผู้ใช้บริการนะครับอยากไปเห็นว่าในตลาดเนี่ย ทั้งคนขายคนซื้อเนี่ยใส่หน้ากากหมดเลยนะครับไม่มีคนไหนที่ไม่ใส่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับประการที่สามก็คือการมีจุดบริการแอลกอฮอล์เจลนะครับหรือจุดที่จะล้างมือด้วยสบู่ได้นะครับอันที่สี่ก็คือเรื่องของการรักษาระยะห่างอันนี้จำเป็นมากนะครับต้องมีการดูแลอย่างอย่างดีนะครับเช่นร้านอาหารเนี่ยการตั้งโต๊ะก็จะต้องห่างขึ้นจากเดิมนะครับเช่นห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะครับถ้าไปตามตลาดเนี่ยการตั้งแผงขายก็ห่างขึ้นนะครับก็อย่างน้อยก็หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็การมีจุดคัดกรองเช่นการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าสถานที่นะครับหรือ ดูอาการของคนที่เข้ามาถ้ามีลักษณะของอาการเจ็บป่วยเนี่ยก็ก็ไม่ให้เข้าร้านนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของการ จำหน่ายสุราหรือการดื่มสุรา แม้จะมีการเปิดร้านอาหารไปแล้วนะครับแต่ว่าการจำหน่ายสุราในร้านอาหารก็ไม่ได้นะครับแล้วก็การดื่มในร้านอาหารก็ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมทั้ง การจำหน่ายสุราก็มีกฎหมายควบคุมเวลาของการที่จะซื้อได้อันนี้ทาง ชุดตรวจของเราเนี่ยที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารหน่วยงานก็จะต้องไปตรวจติดตามสิ่งเหล่านี้นะครับ รวมทั้งแหล่งที่จะเป็นที่มั่วสุมนะครับของคนที่จะไปรวมตัวกันแล้วมีพฤติกรรมที่เป็นความเสี่ยงต่อการป้องกันโรคเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมีการตรวจติดตามทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะให้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคและตามคำแนะนำเนี่ย มีความเข้มงวดต่อเนื่องเพื่อที่จะทำให้การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยจบไปนะครับไม่กลับมาในจังหวัดสมุทรสงครามของเราอีกครับอันนี้ก็ในช่วง สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางศูนย์โควิด สิบเก้า จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย ให้ความสำคัญกับการที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ก็ทำต่อเนื่องนะครับไปครบทุกตำบลนะครับแล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างศูนย์โควิดจังหวัดกับภาคเอกชนแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับแต่ว่าในการไปตรวจติดตามของทางผู้บริหารของจังหวัดหรือหัวหน้าส่วนราชการ สี่สิบ หน่วยงานนี้นะครับก็ได้มอบหมายว่าให้ไปดูแลเรื่องผลกระทบต่อเนื่องด้วยเช่นถ้าไปพบว่ามีพี่น้องประชาชนที่มีความลำบากมีความขาดแคลนอันนี้ก็จะให้ความช่วยเหลือได้ทันทีครับขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลผ่อนปรนนะครับให้กิจการบางอย่างได้ดำเนินการได้แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องประชาชนจะต้องการ์ดไม่ตกนะครับจะต้องร่วมมือร่วมใจกันในการที่จะควบคุมป้องกันไม่ให้โควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งครับ